ตสำนึกของฝ่ายนะคะต่างๆที่เกี่ยวข้องให้มีการจัดการให้เรื่องนี้มันสามารถเด็ดเสร็จเด็ดขาดได้คำถามก็คืออะไร แค่มานั่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวให้พ้นไปวันๆสปอยประชาชนไปวันๆเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลงเสร็จแล้วพวกคุณซึ่งใครก็ตามแต่มีผลประโยชน์ตรงตึกนั้นก็ไปนั่งกินกาแฟกันกับพวกมันอย่างนี้ เอาจริงๆฉันถามว่า จะเก็บไว้หาพ่อมึงอะแจกเก็บไว้คุณจะเก็บไว้ไปนั่งกินกาแฟกับมันหลังจากสถานการณ์คลี่คลาย หรือคุณจะเก็บไว้ดูต่างหน้าหรือคุณจะเก็บไว้เพื่อเก็บค่าตงมันคุณจะเก็บไว้ทำอะไรหาประโยชน์อะไรกันถูกไหม
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับฝั่งเขาที่เขาก็ยั่วยุทุกทางเหมือนกัน
คือ ไม่ว่าจะเป็นสรรพกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถศักยภาพเงินทองกองกายและผืนแผ่นดินและใจ คุณเทียบประเทศไทยไม่ได้อยู่แล้ว จงหยุดแล้วก็ยอมรับซะแล้วก็ไปนั่งกินข้าวต้มนะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันจะไม่ควรเป็นแบบนี้ยืดเยื้อเรื้อรัง เราเนี่ยเอื้ออารีเอื้อเฟื้อคุณมาประมาณ 40-50 ปี นะหลังจากที่พวกคุณเนี่ยเป็นเมือง ขึ้นของประเทศสยามภายใต้ อาณาจักรอยุธยาและหลังจากนั้นคุณก็ไม่เคยโงหัวขึ้นกับการเป็นทาสของผู้ใดเลยคุณอย่าอยากที่จะเอาอะไรจากประเทศไทยไปเพราะคุณเนี่ยเอาอะไรต่างๆไปเนี่ยนะมากเพียงพอแล้วดังนั้นวันนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยถ้าคุณไม่หยุดประชาชนของคุณนั่นแหละถ้าฟังดร.มาริกาอยู่ฉันจะบอกให้วันนี้คนที่อยู่สบายที่สุดคือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตวันๆแดกยาดองแดกยาดองแดกยาดองแล้วพวกคุณก็แดกแต่ผงชูรสและผงชูรสก็นะเขียมซะด้วยในเวลานี้และขณะเดียวกันลูกสะใภ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมีคอนโดอยู่ที่ถนนเพลินจิตประเทศไทยเนี่ยไปดูสิ ขณะเดียวกันฮุนบุญลานีเนี่ยมาซื้อเพชรซื้อทองซื้อหยองซื้อกระเป๋าแอร์เมสอยู่ในห้างสรรพสินค้าประเทศไทยเนี่ยรวมทั้งลูกสะใภ้แต่ละคนลูกสาวแต่ละคนของฮุนเซนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเนี่ยเอ็มโพเรียมบ้างพารากอนบ้างเดินช้อปปิ้งสบายๆร่ำรวยอยู่ตรงนี้คำถามก็คือขณะที่พวกคุณน่ะทำอะไร เขาจ้างพวกคุณ3 กีบ4 กีบ5 3 บาท5 บาทเสร็จแล้วยังไง มานั่งยุยุทหารไทยให้ชีวิตตัวเองเสี่ยงภัย คำถามก็คือว่า ปล่อยให้ตระกูลซึ่ง นั่ง และอยู่และนอนสุขสบายบนคฤหาสน์ใหญ่โตแต่ขณะเดียวกันประชาชนของพวกคุณอดอยากปากแห้งและชีวิตเนี่ยครึ่งประเทศเป็นขอทานแล้วเมื่อไหร่คุณจะเจริญ คนที่คุณจะต้องขากเสลกเสกน้ำมนต์ใส่อ่ะคือตระกูลฮุนไม่ใช่ประชาชนไทยและคนที่คุณจะต้องไปเรียกร้องให้เขาเนี่ยรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชนปัจจัยสี่เสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มและก็ไม่ว่าหยุดยารักษาโรคอ่ะโรงพยาบาลและแม้กระทั่งโรงเรียนการศึกษาความเจริญก้าวหน้าคุณต้องเรียกร้องเอาจากรัฐบาลฮุนเซนฮุนมาเน็ตไม่ใช่มานั่งเรียกร้องขอให้ประเทศไทยเปิดด่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ประชาชนชาวกัมพูชารวมทั้งทหารกัมพูชาเมียทหารกัมพูชาและประชากรชาวกัมพูชาอินฟูกัมพูชาจะต้องรับทราบคือคนที่สุขสบายในผืนแผ่นดินคุณคือตระกูลฮุนและบรรดาพวกเซเลบไฮโซประมาณ 1% ของประเทศเขมรทั้งหมด พวกคุณวันนี้ไม่ได้มีเสรีภาพเพราะอะไรพวกคุณวันนี้นักข่าวของคุณยังโดนปิดปากจับไปลงคุกเพราะอะไรและขณะเดียวกันพวกคุณไม่เคยสามารถเรียกร้องได้ว่าลูกผัวตัวเมียของทหารเขมรน่ะ ตายบนดอยพนมดงรักทั้งหมด 3,000 ศพฉันบอกเลยว่า 3,000 ศพ และขณะเดียวกันเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังประกาศต่อชาวโลกด้วยซ้ำไปว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 ศพ ทุกวันนี้ศพ 2,000 ศพหรือว่า 3,000 ศพของทหารกัมพูชาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยเคยเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนมาเน็ตของคุณน่ะ เอาศพไปกราบไปไหว้ นะให้พระสงฆ์เนี่ยสวดนโมตัสสะอะไรต่างๆสัก3จบไหมทุกวันนี้เขายังเป็นเปรตเป็นสัมภเวสีเป็นผีเฝ้าดอยอยู่เลยผัวใครมันก็ไม่รู้ลูกใครมันก็รู้ ทำไมคุณไม่เรียกร้องต่อรัฐบาลของคุณไปเก็บศพลูกผัวคุณเอากลับบ้าน ทั้งหมดประมาณ 3,000 ศพดังนั้นเมื่อศพทหารซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่คุณคิดและคุณเชียร์ทั้งประเทศเขายังตายอยู่ บนภูเขาเลย คุณยังไม่ได้ไปสวด คุณยังไม่ได้บังสกุลเลยคุณยังไม่ได้ฝังเขาเลยคุณยังไม่ได้เผาเขาเลย และพวกคุณเป็นประชาชนชาวกัมพูชาที่ถูกใช้ให้ไปต่อกร กับชายแดนเนี่ย นะคุณคิดว่าชีวิตคุณจะมีค่าอะไรในสายตาของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต คุณชีวิตของพวกคุณทุกคนชาวกัมพูชาไม่มีค่าอะไรในสายตาฮุนมาเน็ตฮุนเซนเลย แต่เขาเอาคุณเด็กผู้หญิงคนพิการคนชราแม้กระทั่งพระ มาเป็นเหยื่อ เพื่อที่จะ เป็นที่ทดลองกระสุนที่ทดลองหนังสติ๊กที่ทดลองโล่กำบังต่างๆของทางฝั่งไทยซึ่งเราก็ไม่ทำ คำถามก็คือและถ้าเกิดมันมากกว่านั้น คุณจะทำยังไง ดังนั้นเนี่ย ปากกระบอกของพวกคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นปากของคุณที่มี นะโซเชียลที่คุณที่มีหรือแม้กระทั่งกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศคุณต้องคอเอารัฐบาลคุณเอง และวันนี้เนี่ย ฉันกล้าพูดได้ว่าในฐานะประชาชนไทย ฉันดูสถานการณ์มาตลอดในฐานะนักข่าวเก่าฉันจะบอกพวกเธอว่ามันหมดเวลาแล้วที่พวกฉันเนี่ยจะมานั่งสงสารพวกคุณคุณต้องสงสารตัวเองและลุกไปหาฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอ insert นิดนึงครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ยืนคุยแป๊บนึงครับผม
อย่าเล่นมันก็ไม่มี เขาอยากทำอะไร